หน่อยครับ อ่า ดูเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ ติดรถอยู่ข้างหน้า อ่า ถ่ายที่ไม้ดิ เออ ถ่ายเห็นไม้ด้วย นี่ไหน นี่ครับ รถเก๋งกำลังแซงรถพ่วงอยู่ครับแป๊บนึงครับ ใจเย็น เราชะลอชะลออยู่ครับ หลบสิน้อง รถไม่แรงหลบ รถไม่ไม่หลบครับ ไม่หลบ เราไปซ้ายก่อนครับ
อ่าอ่าอ่ารถพ่วงจะมา
อ้าวครับ มาดูครับ ขึ้นทางตรงแล้วครับ รถโล่งครับ ความเร็วขึ้นครับ ดูครับ นิสสันครับ ฟรอนเทียร์ ตัวเก่า เครื่องสามพันเดิมๆ
ตอนนี้ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดครับร้อยเก้าครับ สองร้อยครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยแล้ว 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 สองสิบครับ สองสิบ
ไม่เคยนั่งรถอะไรได้แรงขนาดนี้มาก่อนนะคะ
ครับ จะขึ้นสองยี่แล้วครับ ขึ้นสองยี่แล้ว สองยี่แล้วครับ สองยี่
ปิดไมค์เลยครับ
โอ้ยจมไม้ครับ ไม้ไม่พอ บอกตรง ไม้ไม่พอครับรุ่นนี้ครับ
ขอสักสองสี่ได้ปะ <laughs> เออ ดูหน้าคนขับไว้นะครับ นายใครรู้ นิสสันฟรอนเทีย รุ่นอะไรวะ ปีไหน ปีไหน
ปีสองพันแปดครับ
สองพันแปดด้วย อืม จบ